ให้ทายว่าอะไร ให้ทายว่าผลไม้อะไร
ผมขอดมตรวจสอบฟุตฟิตฟุตฟิตมันคือผลไม้ฮะมี
เดี๋ยวแค่ดมก็รู้เลยเหรอว่าผลไม้
มันเขียนอยู่ข้างกล่องฟุตฟิตฟุตฟิตโอ้เป็นผลไม้ลูกใหญ่มีหนาม
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ฟุตฟิตฟุตฟิตอยู่ข้างในสีเหลือง รสชาติหวานมัน
เฮ้ย ใช่แน่ๆอันที่มีอยากกินน่ะ
มันคือ
ทุเรียนใช่ไหมอ้าว
ขนุนนั่นเองอย่าไปแกล้งมีดิดมก็รู้มะม่วงแน่นอนมะม่วงที่ไหนเปลือกเป็นหนาม
มะม่วงที่ไหนเปลือกเป็นหนามเราพอไม่ต้องตรวจสอบละ ขอแกะเลย
นั่นไงขนุนจริงด้วย
ขนุนที่ไหนเล่าเขาเรียกทุเรียน
ขอดมมะม่วงหน่อย
ไม่ใช่มะม่วง
นี่กินเสร็จต้องรีบทำลายหลักฐานนะเนี่ย
เราจะเอาเครื่องฟอกมาตั้งไว้ใกล้ๆเลยนะคะ
แล้วมันปอกยังไงวะเนี่ย ชิบ ได้ปะวะ โอ้ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ อ้า ว้า อ๋อมันเงี้ยอย่างนี้เองเหรอ วิแล้วเอางี้ออกไงเนี่ย มันจะเละไหมน่ะ
มีถามจริงนะจะได้กินใช่ไหมวันเนี้ย
วันนี้แหละจะแกะได้แล้ว
โอ้ โอ้ ได้แล้วทุกคน เชื่อลองดมเนี่ย
กินแปลกๆผมเข้าไม่ถึงอ่ะ กินเสร็จแล้วผมขอเปลือกได้ไหม
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปฟาดแมวสลิดข้างตึก
ไม่ได้
จะเละนิดนึง มันเป็นการแกะครั้งแรกของเราเลย อร่อยมากทุกคน มันจะไม่เละอะเราชอบกินแบบนี้มาก มันจะกรอบๆ ฟินอะ อยากจะร้องไห้ กินแล้วอยากจะร้องไห้ คือเราจะไม่ได้กินบ่อยเพราะว่าแฟนเราไม่ชอบกินทุเรียนเลย คือเกลียดมากๆ เราก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้กิน เนี่ยเนื้อมันจะแข็งๆประมาณเนี้ย มันจะแบบ มันจะไม่เละอะ เราจะชอบมาก เนี่ยดูดีเวลาฉีกมันก็จะเป็นแบบเนี้ย มันจะไม่เละอะ มันอร่อยมาก กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องทำลายหลักฐานนิดนึง ฉีดไปเลยค่ะ ฉีดไปเลย ไม่ต้องกลัวนะ อันนี้ของสำหรับสัตว์เลี้ยงฉีดไปเยอะๆ ไม่ฉุน ไม่เป็นอันตรายต่อน้องแมว เราก็เปิดเครื่องฟอกต่อไปอีกสัก 2-3 ชั่วโมง
ผมว่าป้ารู้แน่นอน